มาแค่ผลประโยชน์ เน้น หรือว่าแค่ผลประโยชน์เราก็ต้องดู แล้วคุยให้กระจ่าง มันไม่ยากนี่เราดูคนออกอยู่แล้วนะครับว่าอันไหนที่เขาเข้ามา ด้วยความเป็นมิตร หรือมิจฉาชีพ นี่แหละนะครับ FC เป็นกำลังใจให้คุณวิโวนะครับขอบคุณมากครับผมนะครับ อันนี้เราเข้าใจอย่าไปลื้อฟื้นเลยเรื่องนั้นนะครับเรารู้กันอยู่นะคนที่อยู่ที่นี่มาแต่ก่อนนะครับใครทำอะไรยังไงนี่ ถูกต้องนะคุณประกายถูกต้อง เราต้องเอา แม่เอาผู้ใหญ่ใจดีไว้ก่อนเพราะอะไรล่ะเขาน่ะ สามารถช่วยเหลือเราได้ นะคนที่รอบข้างน่ะนะครับ เราก็ต้องดูพฤติกรรมว่าเขาจะหวังดีกับเรามากน้อยแค่ไหนเราทดสอบเขาได้หมดแหละ เราพูดปัดไปได้ เราคุยไปได้ มันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเราไม่ต้องไปสนใจเราสนใจว่า มัน อย่างแม่เนี่ยถ้ามีหลังบ้านเนี่ยปรึกษาได้เลย ปรึกษากับแม่ได้ว่าควรจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับ นะ นี่ท็อปเนี่ยครับมันพูดคนละเรื่องเลยนะท็อปนะคุณก็โยงไปแต่เรื่องที่จำปาดงใช่ไหมเนี่ยฮะ ไม่เกี่ยวกันเขาคุยคนละเรื่องอยู่เขาคุยกันเรื่องในสวนยาง ฮะ คุณก็มานู่นนะชักใบให้เรือเสียไปอีกนะ คุณนี่มันแปลกคนเหมือนกันนะ เขากำลังพูดอยู่ในเรื่องของในแนวทางของ หนุ่มสวนยางนะเขากำลังพูดถึงตรงนี้อยู่ นะ คุณก็จะลากไปนู่นแหละนะครับ ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องไปคุยถึงเรื่องทางนู้นนะครับทางนู้นเขาสบายไปแล้ว สบายไปแล้ว คุณไม่ต้องมาพูดล้อเล่นนะล้อเล่นเขาไม่พูดกันแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นคุณป้านางนะครับนะ ก็คือมันมีดราม่านะครับดราม่าเรื่อง ทางนี้นะครับเรื่องหนุ่มสวนยางเรื่องอะไรนี่นะครับนะ เขาอาจจะเข้าใจว่าอาจจะเห็นคนรอบข้างนะครับไม่ดีหรือชักชวนไปในทางไม่ดีหรือยังไงนะครับนะ เขาก็ดูนะ FC หรือผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเขาก็ดูพฤติกรรมนะ หลังจากที่เขาช่วยเต็มที่แล้วเนี่ย จะเป็นไปตามอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้หรือเปล่า จะเป็นไปตามอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าเขาก็ดูอยู่ ถ้าไม่เป็นไปตามอย่างที่เขาคาดหวังเนี่ยเขาก็จะถอยออกมา ถ้าถอยออกมาก็จะซวยนะ มันจะลำบาก ตอนเนี้ยคุณได้ความเมตตาความช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรักษา ตรงนี้เอาไว้ ให้เขาเมตตาให้เขาสงสารให้เขาเมตตาไว้รักษาน้ำจิตน้ำใจของ FC และผู้ใหญ่ใจดีเอาไว้ ไม่ควรจะอันไหนที่ทำแล้ว มันทำให้ ขุ่นเคืองนะครับทำให้ขัดข้องทำให้มองดูไม่สวยไม่งามนะครับ เราก็อย่าทำ หรือทำก็อย่าให้เห็นอย่าให้รู้ แค่นั้นเองนะครับ เราจะโชว์ไปเยอะนะครับ นะ ไม่ได้ว่านะ อันนี้ตามกระแสนะท็อปนะ ไม่ได้ว่ากล่าวอันไหนเราคิดว่าดีเราก็พูดอันไหนคิดว่าไม่ดีเราก็ตักเตือนแล้วก็แนะนำ จะเชื่อหรือไม่อันนี้แล้วแต่ นะ เราก็เห็นว่าเขามาได้ดีแล้วเราก็ไม่อยากจะให้เขาพลาดในเรื่องพวกนี้ไป นะนี่คือความหวังดีนะไม่ได้ว่ากล่าวนะความหวังดีแท้ๆเลยล่ะ เราเห็นว่าคุณมีช่องทางแล้วนะครับ คุณมีช่องทางที่ใสมีช่องทางที่พอจะช่วยเหลือได้ นะเห็นเขาช่วยเหลือกันเราก็ดีใจด้วยกันเราก็ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะ เราก็ไม่เคยจะไป คิดในแง่ไม่ดีนะก็อยากจะให้เขาเนี่ยคิดให้ดีว่าเขาเดินทางไปในแนวทางนี้แล้ว พูดง่ายๆว่ามันมีโอกาสของเราแล้วโอกาสคนเราเนี่ยถ้ามันมีโอกาสที่ดีแล้วจงไขว่คว้าเอาไว้อย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไป ไขว่คว้าเอาไว้แล้วก็ทำให้มันดีที่สุด นี่แหละ อดทนเขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะ <laughs> โอกาสมาแล้วก็อย่าปล่อยทิ้งเหมือนกับ องค์ปู่ที่อยู่ที่นี่ โอกาสมาแล้วแต่เขาก็ไม่สามารถจะดึงเอาไว้ได้แล้วพอไปแล้วจะมาโอดควรนะครับทีหลังมันไม่มีโอกาสแล้วที่จะพูดอย่างนั้นไม่มี โอกาสปล่อยให้มันหลุดลอยไป เข้าสู่สภาวะ ฟรีซนะหรือแช่แข็งนะครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้ต่อไปแต่ถ้าปราบได้ที่ตอนนั้นนะถ้าองค์ปู่ยังไม่ย้ายจนถึงปัจจุบันเนี้ย ก็ลองคิดดูที่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา รายได้ก็จะเข้ามาในหมู่บ้านความเจริญก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น นี่ไง นะ ใช่ครับผมนะ ถูกต้องนะครับคุณปราประพัฒน์นะครับโอกาสมันไม่มีบ่อยนะครับโอกาสนี้มันไม่มีบ่อยหรอกนะครับก็บอกแล้วนะครับ ถ้าเราได้มาเราได้รับโอกาสนั้นนะครับ เราได้รับโอกาสนั้นเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด ใช่ไหม ทำให้มันดีที่สุดทำให้มัน ดูแล้วเนี่ยทำให้มัน ให้แม่แม่หรือผู้ใหญ่ใจดีเขาได้มองเห็นว่า เขาช่วยเหลือแบบนี้แล้วเนี่ยคุณจะทำยังไงต่อไปแล้วก็ต้องซื่อสัตย์นะ แอดได้ฟังข่าวมาเนี่ย ฟังข่าวมาหลายๆอย่างเนี่ยแอดก็ไม่ค่อยจะ happy เท่าไหร่ แต่ก็ให้ปรับปรุงได้มันอันไหนมันผิดพลาด ก็แก้ไขสิ มันไม่ได้เหลือบาปกว่าแรงแต่เราหนึ่งเราต้องซื่อสัตย์กับ FC ด้วยซื่อสัตย์ นะ ซื่อตรงอ่ะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเอาอย่างนี้ดีกว่า ต่อหน้าต่อหน้ายังไงลับหลังก็อย่างนั้น นะหรือจะอยู่คนเดียวเราก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย ไม่ใช่จะหลอกลวง FC นะครับหรือหลอกลวงใครนะครับ สักวันหนึ่งก็ต้องเห็นสักวันหนึ่งก็ต้องรู้ นะต่อไปเนี่ยถ้าเขารู้แล้วเนี่ยเขาจะเสียใจมากน้อยแค่ไหนเขาเคยเสียใจมามาก พออยู่แล้ว นะ ก็อย่าให้เขาเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกนะหรือว่า ผิดหวังแล้วผิดหวังอีกบ่อยๆนะครับเขาอาจจะถอนใจนะถอดใจแล้วก็หนีไป หลายๆ FC หรือผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะบางทีเขาก็หนีเขาก็ไม่เอา ถ้ารู้พฤติกรรมรู้การกระทำเนี่ยเขาก็หนีหมด พอหนีหมดแล้วทำไงเราก็ตายสิครับไปไหนไม่รอดแล้วก็นะ จะไปเชื่อคนไหนก็แล้วแต่ คำพูดเนี่ยเราต้องเอา มาหาเหตุหาผลเอามาหักล้างก่อน เอามาหักล้างก่อนว่าอันไหนมันดีคำแนะนำทุกคนมีคำแนะนำทั้งนั้น มีคำแนะนำให้เราทั้งนั้นแต่ว่าเราต้องเอาเหตุเอาผลมาบวกลบคูณหารเอาเองว่าเราเนี่ย จะเชื่อถือใครระหว่างคน ใกล้ตัวนะครับกับระหว่างคนที่เขา มีความจริงใจให้เราแล้วเขาก็ ช่วยเหลือแบบเป็นรูปธรรม แสดงว่าคนนั้นเขาจริงใจเพราะว่าเขาช่วยเหลือเป็นรูปธรรมแต่คารมคมปากนะครับคารม หรือคำพูดของคนอ่ะมันเป็นแค่คำพูด อาจจะจริงหรือไม่จริงเอาไม่รู้อาจจะพิสูจน์ไม่ได้ แต่สำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือ FC เนี่ยอันนี้เขาช่วยเป็นรูปธรรมมันชัดเจนมันเด่นชัดถ้าเขาไม่ชอบหรือไม่อยากจะช่วยเนี่ยเขาก็เฉยๆดูเฉยๆก็พอไม่เสียหายใดๆทั้งสิ้น ดู ได้แต่มองดูเฉยๆเขาก็ทำได้ถ้าเขาจะทำเขาก็ทำได้ เขานิ่งเฉยๆไม่แสดงตัวตน นี่ก็จบแล้วนะ นั่นแหละ เขาออกไปยืนอยู่สงบนิ่งๆมองดูความเป็นมาเป็นไป อันนี้ก็เห็นเลยนะครับว่าเขาไม่ช่วยเหลือแล้ว แต่ถ้าว่าเขาช่วยเหลือแล้วเราก็ต้องทำให้ อย่างเต็มที่ที่สมกับที่เขาไว้วางใจ นะ เนี่ยแหละนะครับ FC มันชัดเจนนะครับ พี่ไม้ร้อนมากนะครับ หลงเสียง หลงสี ตอนแก่แล้วก็นั่นแหละ เราอย่าลืมนะครับว่า คนเรานะชีวิตมันไม่ยั่งยืนชีวิตมันไม่ได้แน่นอนหรอกนะครับมันไม่ได้อยู่กันอีก100 ปี200 ปีถ้าไม่ไหนนะครับมีโอกาสเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ใช่ครับผมมันก็คือจบนั่นแหละอันนี้เข้าใจนะอันนี้แอดเข้าใจเลยล่ะแอดเข้าใจเลยล่ะคำพูดพวกนี้นะเราเข้าใจในตรงนี้นะครับว่า ในเมื่อเขาช่วยเหลือแล้วเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้สมกับ ผู้ใหญ่ ใจดีเขามอบหมาย ให้ทำภารกิจ นะครับให้ทำภารกิจของตัวเองนี่แหละ ให้ประสบความสำเร็จ ให้รอดพ้นจากวิกฤตการณ์ตรงนี้ให้ได้มันต้องใช้ระยะเวลานะครับเป็นเครื่องพิสูจน์เราอย่าเพิ่งเหลิงนะครับอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับอันนี้มันแค่เป็นจุดเริ่มต้นเฉยๆ เป็นขั้นตอนเริ่มแรกเฉยๆอย่าเพิ่งว่าโอ้ยเราถาวรแล้วเว้ยอย่างไม่ใช่ ไอ้พวกนี้ไม่มีคำว่าถาวรนะครับนะไม่มีคำว่าถาวรนะครับ เขาจะถอนหุ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ <laughs> อยู่ที่เขา แล้วอยู่ๆเขาอาจจะหายไปเลยเนี่ยโดยติดต่อไม่ได้เลยก็ได้เขาทำได้หมดแหละนะ เขาอยู่ๆเขาหายสาบสูญไปเนี่ยก็ไม่มีใครเขารู้แล้วว่าเขาคือใคร นะเพราะต้องรักษา คนที่ ไร้ตัวตนเอาไว้ เพราะคือเขาเป็นคนที่ ใจดีเลยล่ะนะครับที่เขาช่วยเหลือก็คือใจดีมากๆอันนี้เราต้องรักษาจิตใจไว้ให้มากๆด้วย จงรักษาความที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยนะครับ ให้อยู่ไปนานๆนะครับ ในสิ่งไหนนะครับที่มันทำแล้วมันไม่ถูกไม่ควรเราก็ไม่ทำวางตัวไป ความดู วางตัวไปแบบสม่ำเสมอตอนนี้เราได้